จังหวัดอำนาจเจริญ ขอเชิญชวนกลุ่มบุคคล กลุ่มชุมชน องค์กร หรือหน่วยงานทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน ที่มีความประสงค์ขับเคลื่อนงานด้านวัฒนธรรม เข้าร่วมจดแจ้งเป็นเครือข่ายวัฒนธรรม โดยเครือข่ายระดับตำบลต้องมีการรวมตัวกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป เครือข่ายในระดับอำเภอตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป และระดับจังหวัดตั้งแต่ 5 คนขึ้นไป โดยจะมีเครือข่ายทั้งในด้าน เครือข่ายภาครัฐ เครือข่ายภาคเอกชน เครือข่ายภาคชุมชน เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้าน เครือข่ายภาคธุรกิจ และเครือข่ายภาควิชาการ ซึ่งท่านสามารถขอรับการจดแจ้งได้ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญ ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปในวันเวลาราชการ เรามาร่วมคิด ร่วมสร้าง ร่วมรักษาวัฒนธรรมไทย มาร่วมใจจดแจ้งเป็นเครือข่ายวัฒนธรรมกันนะครับ